ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ กลับมาแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงคลิปประมาณอ่ะ ห้าวันนะคะ พี่น้องคิดฮอดกันบ่คะพี่น้องคะ คิดฮอดกันบ่นะคะ เพิ่งแล้วเวียกแล้วงานทุกอย่างนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ เราก็กำลังจะแบบว่า ว่าบ่มีอย่างไรหรอกพี่น้องมาทายพี่น้องเบิ่งบ้านอย่าพี่น้องลืมมาดามจูนนะนะขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ยอดผู้ติดตาม สามหมื่น กว่านะคะ พี่น้องคะขอโทษหลายๆพึ่งแล้วงานบวชค่ะพี่น้องก็เลยบ่มีเวลาลงเลย แลนหน้าแลนหลังอยู่ว่าสั่นค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้ไปอันไหว้ พญานาคอีกนะคะ พี่น้องช่วงนี้ก็คือช่วงทำบุญนะคะ พี่น้องคะช่วงทำบุญเฮ็ดบุญไว้หลายๆนะคะ พี่น้องพอพอทีนี้น่ะอ่ะเข้าเรื่องเลยทีนี้มาดู ไลฟ์สดรอบที่ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ นาริตะไลฟ์นะคะ พี่น้องคะ ลูกสาวน้ำตาลเก่งแห้งพี่น้องคะเลิศ เลิศจริงๆ จนเห็นแต่ว่า แต่ชอบมากที่สุดตั้งแต่โชว์มาก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่มีไลฟ์สดมาที่น้ำตาลร้องเพลงก็คือรอบแต่ก็มักทุกๆรอบแล้วแต่รอบที่สี่สิบสามเป็นสิ่งที่ข่อย ปลื้มที่สุดนะคะพี่น้องแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ดูแลลูกสาวนะคะที่เอ็นดูนางนะคะตอนที่นางได้ ตอนที่นางเดี๋ยวให้พี่เบิงเดี๋ยวเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิงจูนเอ่อ เป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิงอยู่นะคะกับน้องวินเนอร์นะคะ เลิศจริงๆจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่กล้าที่แบบว่า แสดงออกนะคะบ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าหยังจนมือหนึ่งนางมามาเฮ็ดเดี๋ยวสิ ให้พี่น้องไปเบิ่งเลยนะคะพี่น้องคะเลิศอีหลีพอยอมรับเด็กน้อยคนนี้จริงๆนะคะถึงจูนไม่ได้เข้าไปแต่จูนก็ดูไลฟ์สดทุกๆรอบนะคะ เบิ่งไลฟ์สดทุกๆรอบนะคะเดี๋ยวก็สิได้เข้าไปเป็น อาทิตย์หน้าก็สิได้ว่าสิได้เข้าไปหานิลุยเดี๋ยวสิโทรหานิลุยก่อนเพราะว่าจะเอา บายสีนะคะบายสีอีกไปถวายปู่ที่หน้าบ้านของนิลุยแล้วก็เมลี่นะคะเฮาบ่ได้พอกันโดนแห้งยากอีหลีพี่น้องเบาอีหลีครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปของน้องน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนาริตะไลฟ์รอบที่สี่สิบสาม เป๊ะปังขนาดไหนนางเลิศจนทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนปลื้มปิติและก็มีน้ำตา นะคะมีทั้งความฮามีทั้งน้ำตา นะคะพี่น้องนางเป็นคนที่เอ้ยพี่น้องไปเมืองเองดีกว่านะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจูนขอ นั่งรถไปกับคุณป้าก่อน อุ้ยคุณป้าว่าซะ คือพี่เหมียวนะคะญาติของจูนเองนะคะกำลังสิไปซื้อข้าวกินกัน แล้วก็ตอนเย็นเรามีนัด กินข้าวกันที่บ้านแม่คิงนะคะ แล้วก็จูนจะขับมอไซค์น้องโอไมคอนไปรับน้องนนท์ด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ จูนจะหายไปเบิ่งคลิป สั้นๆของลูกสาว ของวินเนอร์น้ำตาลนะคะ เป๊ะปังขนาดไหน พี่น้องไปเบิ่งเลยค่ะ มันเลิศอีหลีนะคะ ขอบคุณคนที่ส่งรูปภาพนะคะ สั่งให้วาดรูป ให้น้องน้ำตาลน้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปสั้นๆของน้องน้ำตาลกันเลยจ้าไปจ้า
จากพี่แตงพรพลพัฒน์ค่ะ ขอบคุณพี่แตงนะลูก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่ะขอบคุณพี่เขามีอะไรจะพูดในใจพูดออกมาเลยลูก พี่แตงค่ะ
ขอบคุณพี่แตงมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ไม่เคยถ่ายรูปกับแม่เลยค่ะ เพราะว่าหนูยัง ไม่โตตอนนั้น ไม่คิดว่าแม่จะ แม่จะเสียเร็วขนาดนี้
ไม่ต่างกันหรอกลูกเนาะ สู้ๆบ่ซากะเร็วบ่จากเป็นกะจากตายคือว่าล่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ความตายนี่แกนข้อสุบาทยางตื่นมาเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง เฮายังมีชีวิตอยู่ ทำตามความฝันให้ถึงที่สุดลูก มักแนวใดเฮ็ดให้เต็มที่ ทำให้คนที่อยู่บนฟ้าที่กำลังมองเราอยู่ให้เขาภูมิใจ เออ ทำให้แม่ภูมิใจถึงแม่อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วแต่ตอนนี้คือแม่กำลังมองเราอยู่คือจังพี่แพ้วก็คิดว่าแม่เทพกำลังมองอยู่ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้นึกถึงแม่ เป็นเด็กที่น่ารัก เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่แนวใดดีก็เฮ็ดแนวใดพวกพี่ๆแม่ๆบอกสอน ก็ให้รับฟังแล้วก็พิจารณาแก้ไขในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดบ่ถูก นะลูกเนาะ สู้ต่อไปค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นผ้าตะกูไห้เด้อ
ชื่อจริงเด็กหญิงบัวศรีชื่อเล่นก็เอิญอีเฮียนขี่โลประจำห้องเรียนเพื่อนเพื่อนเอิญว่าอีปึกคุณครูก็เอื่อมละอาขี้มูกขี้ตาย่ำยางผมเผาแล้วก็ลกลุงหลังต้นคอมีแต่ขี้ไข่ ปึกได้ปึกดีอีปื้อปึกซึกละซื่อบือกว่าเขาเบิ้งหัวแล้วก็มีแต่เหาเบาๆแล้วก็จากกับไผ่บวกลบคูณหารมึนตึ๊บครูถามนะมีแต่ห้องให้บัตรจบโรงเรียนออกไปสิไปเฮ็ดหยังกินละอีปื้อ จบป หก ไปหลายปีบ่มีผู้ใดได้ข่าวเพื่อนเพื่อนโตเป็นหนุ่มสาว ได้ดิบได้ดีกันไป จนงานศิษย์เก่าโรงเรียน อีเหียนของเฮาเผยกายฉูดฉาดในมาดคุณนายไผมองก็ต้องจังงังบ่มีไผคิดไผนึก อีปึกได้ผัวฝรั่งใส่ถอยซ่องหย่อยย่ำยาง มอบทุนในทางโรงเรียน
นะเป็นยังไงบ้าง เป็นจังใดบ้างครับพี่น้องขาอืมนะคะ มันเลิศมีทั้งน้ำตานะคะ เป็นยังไงพี่น้อง จบไปแล้วนะคะนาริตะไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่สำหรับลูกสาวนะคะ แบบเลิศกำลังกินบักม่วงนะคะพี่น้องคะกินบักม่วงแล้วก็สิได้ออกไปบ้านบ้านพี่คิงนะคะแม่คิงนะคะ แล้วก็จะไปรับน้องนนท์นะคะ พี่น้องคะตุ้ยแบบคักๆโลดพี่น้องเอ้ยฮะเรื่องโอกาสตั้งกล่องมาครับอ่ะนะคะขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่จูนไม่ได้ลงคลิป สาเหตุที่ไม่ได้ลงก็คือ ยาก ยากแลนกับอันงานบวชนะคะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จูนจะทำโรงทานนะคะ พี่น้องคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จูนสิเฮ็ดโรงทานอยู่วัดของจูนเองอยู่วัดบ้านจูนเองเออเป็นงานวันเกิดของหลวงลุงนะคะลุงก็คือเป็น เป็นอ้ายของแม่นะคะเป็นอ้ายของแม่เฮาก็สิเฮ็ดโรงทานว่าจะทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะใครอยากใครสนใจนะคะ ผู้ใดสนใจร่วมอนุโมทนาบุญนะคะทักหาจูนได้หรือทักเข้ามาในช่อง YouTube นี่ก็ได้แต่คอมเมนต์นะคะ หรือจะทักไปในมาดามจูนสายลุยแฟนเพจนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวจูนสิได้เดินทางไปหาแม่คิงแล้วบ่มีอย่างหลายให้เบิ่งคลิปสั้นๆสำหรับน้องน้ำตาลนะคะ มีทั้งน้ำตา มีทั้งความสนุกทั้งเฮฮาและก็น้องวินเนอร์นะคะ ว่าการพัฒนาของเด็กน้อยเป็นยังไงนะคะ นางเก่งมากๆนะคะ เออ คลิปนี้จะว่าดราม่าเด้อพี่น้องบ้านอุ้ยเป็นอย่างคือไปตัดมาลงบอแมนนะคะ พี่น้องก็คือ อยากให้พี่น้องว่าทำให้หายคิดถึงอยากให้ดูมันว่ามันว่าสิมาเบิ่งแต่ซ่องจูนผู้เดียว ทุกๆคนในแสงทองฟินแลนด์นะคะ พี่น้องที่พี่น้องติดตาม เออไพเสียอยู่เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้แบบนี้ไปตลอดนะคะ ถึงจูนสิบ่ได้เข้าไป ถึงจูนสิบ่ได้เต้น แล้วจูนจะทำคอนเทนต์อีกอย่างหนึ่งแล้วว่าทำไมจูนถึงไม่ได้เข้าไปเต้นในแสงทองฟินแลนด์นะคะ เออ เป็นอย่างจูนคือบ่ได้เข้าไปเต้นในแสงทองฟินแลนด์คือเก่า เดี๋ยวจูนจะมาทำให้ดูนะคะ แต่ถ้าถ้าบอสให้โอกาสอีกก็คงจะได้เข้าไปอีกนะคะ แต่นี้ก็คือว่า เดี๋ยวจะบอกในคลิปที่หลังดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะบ่มีหยังหลายมื้อนี้อ่าขอบคุณนะคะอย่าฝ่าลืมกันเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคนขอโทษผู้ติดตามทุกๆคนนะคะทั้ง สามหมื่น กว่าท่านนะคะที่ติดตามจนอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง เอ่อแฟนเพจนะคะแล้วก็ Facebook นะคะพี่น้องคะกะสิ พยายามสิเฮ็ดคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่มีหยังหลายฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะอย่าเป่าลืมกันอย่าเป่าทิมกัน เดี๋ยวอีกสองเดือนจูนอาจจะมีข่าวดีอะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าเตรียมนั่นเตรียมนี่ในเจ้าของจะก็เมื่อยไปเลี้ยงงัวน้ำนะคะพี่น้องเออเดี๋ยวพี่น้องก็ว่าลงคลิปคลิปแต่คลิปเก่าๆบ่แมนค่ะพี่น้องอยากหาคอนเทนต์เฮ็ดหลายๆคอนเทนต์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำตาลน้องวินเนอร์และก็เด็กๆทุกคนในแสงทองฟินแลนด์ไม่ว่าจะเป็นบอสบิ๊กบอสแพลวด้วยนะคะจูนกะ เป็นกำลังใจเพิ่นแบบจังซี่ไปตลอดนะคะมีมีการมีงานอย่างจูนก็ได้เรียกใส่เพิ่นก็เรียกใส่งานคือเก่านะคะพี่น้องอันใดที่จูนเฮ็ดได้จูนก็สิเฮ็ดนะคะพี่น้องคะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่บ้านแม่คิงนะคะเด็กๆรอกินลาบเป็ดเดี๋ยวจูนจะไปลาบเป็ดให้น้องเบิงไว้เป็นจะเป็นช่างแต่งหน้าของน้องน้ำตาลน้องแน็กน้องทีมช่างนนท์นะคะพี่คิงนะคะน้องเอมแดนเซอร์นะคะโอเคเจอกันที่บ้านแม่คิงนะคะไปแล้วนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย